กลับมาฮวงจุ้ยเบญจธาตุค่ะยังคงอยู่กับดิฉันนะคะปิยฉัตรกรุณานนท์และอาจารย์สุรัตพงศ์สุวรรณรัตน์นะคะผู้ที่จะมาให้คำตอบเกี่ยวกับเรื่องของการจัดสภาพแวดล้อมบ้านที่อยู่อาศัยโรงงานบริษัทให้ถูกต้องตามหลักฮวงจุ้ยให้เราอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดีที่เป็นมงคลมีโชคลาภนะคะใครที่อยากจะพูดคุยกับอาจารย์สุรัตพงศ์นะคะเชิญอาจารย์ดูฮวงจุ้ยนะคะ 0897648448 หรือ 0850202333 ค่ะเดี๋ยวช่วงนี้ให้อาจารย์พาไปดูฮวงจุ้ยให้ที่บ้านเรือน
ครับ ครับ
จะได้เห็นภาพกันพาไปไหนคะวันนี้
อยู่ที่ดาวคะนองอาจารย์เตือนนิดหนึ่งเนี่ยนะครับ อาคารไหนก็ตามแต่ที่มีความมืด นะครับคือจุดอัปมงคล เกิดเรื่องได้ทุกชนิดไฟไหม้ก็ได้ขโมยขึ้นบ้านก็ได้ นะอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้หมดถ้าบ้านไหนดูแล้วมันมืดมืดครึมครึมครึมไม่ดีท่านผู้ชมตามมานะครับว่าเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับตอนนี้อาจารย์อยู่แถวดาวคะนองนะฮะ เป็นบ้านแห่งหนึ่งที่เชิญอาจารย์มานะครับซุ้มประตูตรงนี้นะแหลมแหลมพุ่งไปข้างนอกเห็นไหมครับ ถือว่ายังได้อยู่แต่มุมแหลมฝั่งตรงข้ามพุ่งมาในอาคารเราก็ไม่ค่อยดีนะครับวิธีแก้คือถ้าไม่ตัดออกก็เอาต้นไม้มาขวางไว้ บังไว้หน่อยนะครับอย่างอื่นมีอะไรบ้างท่านผู้ชมตามผมมานะครับ แสงสว่างไม่เพียงพอมืดไป มืดมาก
ถ้าไม่เปิดไฟก็ไม่ดีใช่ไหมคะ
ต้องไฟธรรมชาติที่เปิด
ต้องใช้แสงธรรมชาติ
ใช่ครับ ประการแรกก็ความสูง เยี่ยมไปนิดนึงนะครับต้องให้สูงกว่านี้ได้ก็ดี แต่ถ้าทำไม่ได้ให้เปิดไฟ
แต่คงทำไม่ได้แล้วค่ะ
LED ให้สว่าง
ค่ะ
แสงสว่างที่ดีแสงจากธรรมชาตินะครับก่อกำแพงให้มาถึงนี่ ให้เดินเข้าอย่างนี้ไป
ทำไมคะ
ให้บังมาถึงแค่นี้พอ อย่าให้เห็นขอบประตูแหว่งเข้ามาไม่ดี
ดันเข้าบ้าน
นะครับก่อกำแพงให้เสมอตรงนี้ เสมอกับประตูหน้าตู้นี้คือตู้อะไร
ก็ไปโชว์ของอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์ เวลามีของอะไรโชว์
หรือเอาตู้มาไว้ฝั่งนี้ขวางไว้ มาไว้ตรงนี้ก็ได้ขวางไว้
อ๋อไม่แต่ก่อนเนี้ยมันจะเป็นเก้าอี้ตัวยาวขวาง
เอาตัวนี้มาขวางไว้
ถ้าไม่ก่อ
อ๋อเป็นกำแพงด้านทางนี้ได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ได้ครับพอเสียตรงประตูให้ติดรูปเทพกรมหลวงชุมพรก็ได้ใหญ่
ค่ะ
ๆใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะให้ตรงประตู
ค่ะ อืมค่ะ
ให้ตรงประตูเลย
ค่ะ
นะครับ เข้าใจนะ
ค่ะ
น้ำพุ นะครับอยู่ฝั่งนี้ได้ประตูอยู่ฝั่งนี้ถือว่าดีแล้ว
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
เข้าใจนะ เป็นโชคลาภ
ค่ะ
นะครับต้องให้ใหญ่ๆนะ
ค่ะ
แสงสว่างพยายามเข้ามาเยอะๆก็ดี
จะเป็นพระก็ได้หรือพระไม่ได้เป็นกรมหลวงหรือเป็น
พระต้องอยู่ข้างบน
ค่ะอ๋อ
อันนี้เป็นเทพ
เป็นเทพใช่ไหมคะ
ให้ตรงประตูใหญ่ๆเลย
ค่ะ
นะมันนี่มืดเกินไปไม่ดีนะครับความมืดคือสิ่งไม่ดีเข้าหา ต้องสว่าง ริบกิ่งต้นไม้หน่อย ความสว่างจะได้เข้า
ค่ะ
ต้นไม้เยอะเกินไปแล้วบังแสงหมด
อ๋อ
แดดเข้าน้อยๆความสว่างเข้าเยอะๆแต่ของคุณมืด
ค่ะ
มืดคืออัปมงคลและไม่ดีพื้นห้องนอน ต้องสูงกว่าพื้นธรรมดานิดนึง
ค่ะ
นะครับถ้าจะนอนปูแหวนก่อน แหวนที่ใช้แล้ว
อวน
แหหรืออวนก็ได้ปูให้ทั่วห้องนอนเขา
แห หรืออวนค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็ทำพื้นสูงไว้นิดนึงก็พอ
ค่ะ ค่ะ
นะให้สูงกว่าพื้นทางเดิม
คือแหกับอวนนี่ทำไว้เลยใช่ไหมแล้วก็
ทำไว้แล้วค่อยๆทับ
อ๋อแล้วเทปูนทับขึ้นมาค่ะ
ใช้ปูนทับ นี่โต๊ะกินข้าวเหรอ
ค่ะ
เนี่ยทำไมบ้านคุณมืดจังเลยอ่ะ มืดเพราะไม้ ฉะนั้นเวลาซ่อมแซมเนี่ยนะครับช่วยทาสีให้สว่าง ขาวจั๊วะไม่เอาสีครีม เพราะบ้านคุณเนี่ยมันทำให้มืดเห็นไหมทั้งนั้นเลยไม้เป็นตัวทำให้มืด ฉะนั้นสีที่ทาใหม่ควรจะใช้เป็นสีขาวจั๊วะโต๊ะกินข้าวตรงประตูห้องน้ำเสียอยู่แล้ว ไม่ดีนะครับเข้าใจนะแต่สำคัญที่สุดตรงนี้ต้องกั้นหน่อยหาตู้ชมมากั้นตรงนี้
ค่ะ ค่ะ
แล้วรูปกรมหลวงหรือพ่อมาห้างได้เขียนให้ใหญ่ๆ
ลูกกรมหลวง แต่ว่าเราจะทำบ้านอยู่แล้วถ้าเกิดเราก็ชักเอาแบบมา
ได้แล้วแต่เอาตู้หรือจะเอาตรงนี้โชว์ก็ได้กั้นไว้
ค่ะแล้วแต่ใช่ไหม หรือจะเอาตู้ก็ได้ค่ะ
เข้าใจนะ
ค่ะ
ที่เน้นคือมืด
มืดใช่
มืดคืออัปมงคล
แต่บ้านทุกอัน
ต้องสว่าง
ต้องสว่าง
แล้วเปิดทิศใต้ให้อากาศเข้าให้ได้ ให้เข้าวนเวียนมาทางทิศเหนือ ให้ออกทางทิศเหนือนะสองทิศนี้ขวางตะวัน สองทิศนี้รับอากาศความสว่างปิดหมดเลยต้องเปิดหน้าอากาศถ่ายเทนะ
ค่ะ
จับซิกแซกก็ได้
ค่ะ
เปิดทางนู้นเปิดทางนี้เปิดทางนี้ นะครับอาจจะได้เวียนได้เตาไฟหันหน้าไปทางทิศตะวันตกดีอยู่แล้วคนทำกับข้าวเนี่ยนะครับแต่ตรงกับน้ำไม่ค่อยดี นะครับ
ค่ะ
เถิบน้ำมาไว้ฝั่งนี้หน่อยนึง
ค่ะ
แล้วก็หาอะไรฉากมาบังหน่อยระวังน้ำกับไฟฉากสีเขียวก็ได้
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ป้องกันน้ำกับไฟไม่มีพิฆาตกัน
ค่ะ
เติมให้ความสว่างเข้ามาให้ได้ในบ้าน อย่าให้มืดๆใช่ครับใช่ครับให้สว่างอย่างเงี้ยแดดเข้าน้อยๆแดดน้อยเข้าความสว่างก็อย่างนี้สุดยอดอากาศถ่ายเทอย่างนี้ดีเลยนะครับ
สำคัญในบ้าน
นะคะก็เป็นบ้านนะคะที่อาจารย์สุรัตพงศ์ได้ไปดูฮวงจุ้ยกันนะคะเป็นลูกค้าอาจารย์
ครับ
นะคะก็ทำให้เราเห็นภาพเหมือนกัน
เป็นลูกค้าใหม่ที่ดูทีวี
อ๋อค่ะ
แล้วก็เกิดเพลิงไหม้มาก่อน แล้วก็เชิญอาจารย์ไปตรวจดูปรากฏว่ามันมืดมากไม่เคยดีนักมืดนี่ปัญหาเกิดขึ้นแน่นอนและยังมีชั้นสองอีกนะห้องนอนเป็นยังไงบ้างก็ต้องดูนะครับ
อืม อืม อ๋อ ค่ะ ค่ะ อืมค่ะเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเดี๋ยวพาไปดู
ครับ
ด้านบนนะคะแต่ข้างล่างเนี่ยดูเหมือนบ้านเนี่ยนะคะจะมีความสวยงามนะแล้วก็หลังใหญ่ทีเดียวนะคะเออแต่มืดใช่ไหมไม่ดีนะ
ครับ สวยแต่มืดมืดคือเสีย ต้นไม้เยอะเกินไปทำให้บ้านมืด
อ๋อ
ต้องกองต้นไม้บ้างคือริบกิ่งมันบ้าง
อ๋อค่ะ
ต้นไม้คือความสวยงาม
ค่ะ
ให้เงาแดดอย่างนี้ดี
อื
นะครับให้ความร่มรื่นนะครับ
มๆๆ ค่ะอืมแต่ถ้าเกิดว่ามากเกินไปก็จะกลายเป็นรก
ลก
พอรกเสร็จเนี่ยนะคะมันก็ทึบอีก
ทึบงูก็มาความมืดก็มาสิ่งอัปมงคลก็มา
พอทึบ ใช่ อากาศก็ไม่เข้า
<laughs> ครับถูกต้อง
นะคะอันนี้เนี่ยไม่ยากปรับฮวงจุ้ยไม่ยากนะคะแค่ตัดแต่งต่างสิ่งแวดล้อม
ปรับฮวงจุ้ยอย่าคิดว่าไม่ยากยาก
ยากเหมือนกันใช่ไหมคะ
ถ้าจะทำให้เขาดี
อืม
ต้องละเอียดอ่อนไม่ใช่ขอไปทีไม่ได้
ค่ะ
จากประสบการณ์30
อืม
กว่าปีในการดูฮวงจุ้ย
ค่ะ
ทุกอย่างต้องละเอียดแม้แต่พื้น
อืม
นะมุมตึกมุมเสาต่างๆพวกนี้สำคัญ
ใช่ๆเมื่อสักครู่นี้ก็เห็นมุมเหมือนกันด้านหน้าของตัวบ้านก็จะมีศาลาอยู่
ครับพุ่งไปหาเขาไปดี
นะคะ
<laughs> ดีไหมล่ะ
ตัวมุมของศาลาใช่ไหมคะอา
ใช่ครับพุ่งไปสู่อาคารเขาไปดีอย่าง
อ๋ออาจารย์ก็แนะนำให้แก้ไข
ถูกต้อง
นะคะอันนี้นะคะก็เป็นสิ่งที่เห็นภาพเลยนะคะในการจัดฮวงจุ้ยนะคะมีหลายมิติด้วยกันนะคะมี
ละเอียดอ่อนเยอะครับ
รายละเอียดนะคะก็ต้องให้ผู้รู้ผู้ชำนาญนี่นะคะไปให้ความรู้กันนะคะ
ครับ
เดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาช่วงสุดท้ายของรายการ
ครับ
นะคะช่วงนี้พักกันก่อนค่ะ